สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวงการกีฬาไทยที่ไปปรากฏอยู่ในสื่อต่างชาติที่ผมได้แปลไว้ สามสี่ วันที่แล้ว แต่ว่าติดธุระด่วนในเรื่องของครอบครัว ก็เลยเพิ่งจะสะดวกมาทำคลิปให้ได้ฟังกัน กับบทความเกี่ยวกับวงการกอล์ฟไทยของสื่อดังอย่าง Golf Digest ที่ได้ตีพิมพ์เกี่ยวกับการเติบโตอย่างต่อเนื่องของวงการกอล์ฟหญิงไทย ที่มีโอกาสจะทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาครองเจ้าแห่ง แอล พี จี เอ เป็นชาติถัดไปต่อจากประเทศสหรัฐอเมริกาและก็เกาหลีใต้ ซึ่งในเรื่องนี้เขาจะเขียนถึงวงการกอล์ฟหญิงบ้านเราอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราลองไปติดตามจากบทความที่ผมได้แปลสรุปมาฝากกันในวันนี้ได้เลยครับ โดยบทความนี้ของทาง Golf Digest ได้มีเนื้อหาว่า หลังจาก สิบห้า ปีในการสรรสร้าง ประเทศไทยก็ได้กลายเป็นกองกำลังที่ยิ่งใหญ่ชาติถัดไปในวงการกอล์ฟหญิงโลก เพราะนับตั้งแต่ที่ปักเซลีสามารถยกระดับกอล์ฟของเกาหลีใต้ขึ้นมาจากการคว้าแชมป์ ยู เอส Open ได้เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นับจากนั้นก็จะมีแต่สีธงชาติของสหรัฐและเกาหลีใต้ครองหน้าแรกบนลีดเดอร์บอร์ดของการแข่งขันในแต่ละรายการ แต่อย่างไรก็ตามธงชาติที่สามที่เป็นธงไตรรงค์สีแดงขาวและน้ำเงินได้ปรากฏตัวขึ้นมาด้วยพลังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ดังที่เราจะสามารถเห็นได้ว่าใน ยี่สิบเอ็ด ทัวร์นาเมนต์ของ แอล พี จี เอ ที่แข่งขันกันไปในฤดูกาลนี้ ผู้เล่นจากไทยสามารถคว้าไปได้ถึง สี่ แชมป์ที่เป็นจำนวนที่มากกว่าความสำเร็จของเกาหลีใต้ที่คว้าไปได้เพียง สาม แชมป์ และก็เป็นรองเพียงแค่สหรัฐอเมริกาที่คว้ารวมกันไปได้ เจ็ด แชมป์ และถ้าคุณลองถามคนที่เฝ้าสังเกตการณ์ถึงการเติบโตของวงการกอล์ฟไทยส่วนใหญ่ พวกเขาก็จะบอกคุณเป็นเสียงเดียวกันว่า การพุ่งทะยานของนักกอล์ฟพรสวรรค์จากไทยในตอนนี้ มันมีผลจากการที่ประเทศไทยเริ่มต้นจัดแข่งขันรายการ Honda แอล พี จี เอ Tour Thailand ขึ้นในปี สองพันหก ดังที่โปรแพตตี้ธวัชธนกิจได้กล่าวไว้ว่า การนำทัวร์นาเมนต์มาจัดที่ประเทศไทยในทุกๆปีมันมี Impact ที่ยิ่งใหญ่ต่อวงการกอล์ฟไทย โดยที่โปรแพตตี้ยังได้กล่าวอีกด้วยว่า เธออาจจะไม่สามารถเติบโตในการเล่นกอล์ฟมาได้ถึงขนาดนี้ ถ้าไม่ได้มีโอกาสไปดูนักกอล์ฟรุ่นพี่เล่นกัน และก็ทำให้เธอมีความฝันที่จะไปอยู่ตรงจุดนั้นได้บ้าง ซึ่งหากเราลองย้อนกลับไปในช่วงเวลา สอง ปีก่อนที่จะมีการจัดกอล์ฟรายการนี้ขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ในตอนนั้นไทยมีเพียงรัศมีกัลยาณมิตรเพียงคนเดียวที่เล่นอาชีพอยู่ใน แอล พี จี เอ Tour แต่อย่างไรก็ตามผู้สนับสนุนหลักของรายการกอล์ฟในประเทศไทยอย่าง Honda ก็ได้ช่วยวางรากฐานสำหรับการเติบโตของวงการกอล์ฟในประเทศ โดยการใช้ฐานะของสปอนเซอร์ เชิญผู้เล่นท้องถิ่นของไทยเข้าไปร่วมแข่งขันในรายการนี้ และผลลัพธ์หนึ่งที่มันน่าทึ่งจากเรื่องนี้ก็คือ นักกอล์ฟไทยทุกคนที่สามารถคว้าแชมป์รายการ แอล พี จี เอ Tour ได้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ก็ล้วนเริ่มต้นเล่นอาชีพครั้งแรกในรายการ Honda แอล พี จี เอ Thailand ทั้งสิ้น และที่สำคัญไปกว่านั้น ประเทศไทยยังมีการลงทุนเกี่ยวกับการจัดแข่งขันกอล์ฟไปจนถึงในระดับรากหญ้าด้วย โดยเจ้าหน้าที่ผู้จัดการแข่งขันกอล์ฟจะร่วมมือกับนักกอล์ฟระดับ แอล พี จี เอ Tour เพื่อจัดคลินิกสอนเด็กๆในช่วงระหว่างสัปดาห์ แล้วก็ยังมีงานของโปรแอมที่ให้ผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตใน แอล พี จี เอ Tour ด้วย ซึ่งแพตตี้ได้เล่าถึงเรื่องนี้ด้วยว่ากอล์ฟรายการ Honda แอล พี จี เอ Thailand ทำให้เธอสามารถเริ่มต้นฝันถึงการเป็นนักกอล์ฟระดับอาชีพ โดยในปี สองพันสิบสอง เธอได้เข้าร่วมในคลินิก และก็จากนั้นก็เข้าร่วมปาร์ตี้ของโปรแอมที่ทำให้เธอได้พูดคุยกับคริสติน่าคิม แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับพอลล่าครีเมอร์ ที่มันถือเป็นช่วงเวลาที่ช่างเป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอ ที่เธอก็เชื่อว่าเด็กคนอื่นๆก็น่าที่จะต้องรู้สึกได้แรงบันดาลใจเช่นเดียวกันหากได้สัมผัสกับช่วงเวลาแบบนั้น และจากผลลัพธ์ในการลงทุนเหล่านี้ของไทย มันก็ได้ทำให้วงการกอล์ฟหญิงในประเทศไทยเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และเพียงแค่หนึ่งทศวรรษต่อมา เอรียาJutanugarn ก็ได้กลายเป็นผู้เล่นชาวไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่อย่าง British Open ได้ในปี สองพันสิบหก ซึ่งหลังการคว้าแชมป์ในครั้งนั้น โปรเมก็ได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆ แต่เปี่ยมไปด้วยความหมายว่า เธอปรารถนาว่าความสำเร็จของเธอจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกอล์ฟบางคนในประเทศไทยได้ ซึ่งหลังจากชัยชนะในครั้งนั้นของโปรเม สถิติชัยชนะของประเทศไทยใน แอล พี จี เอ ก็ได้พุ่งสูงขึ้น และผู้เล่นชาวไทยก็สามารถคว้าแชมป์รายการของ แอล พี จี เอ ไปได้ถึง สิบแปด รายการในช่วง หก ปีที่ผ่านมา ที่มันถือเป็นอันดับที่ สาม ของโลกเป็นรองเพียงแค่เกาหลีใต้และก็สหรัฐอเมริกา โดยเอรียานั้นถือว่าเป็นนักกอล์ฟชาวไทยที่สามารถคว้าแชมป์ได้มากที่สุดถึง สิบสอง ครั้ง รวมทั้งครั้งล่าสุดที่ทำได้คู่กับพี่สาวของเธอด้วย แต่รายชื่อของผู้ชนะจากประเทศไทย มันก็กำลังได้ขยายตัวออกไปเรื่อยๆ ผู้เล่นอย่างจัสมินสุวรรณปุระ และก็โมรียาจุฑานุกาล ก็สามารถคว้าแชมป์ครั้งแรกของตนเองกันได้ในปี สองพันสิบแปด และในปัจจุบันพวกเธอก็สามารถทำได้แล้ว สอง แชมป์ด้วยกันทั้งคู่ ส่วนในปีนี้ไทยก็ยังมีแพตตี้ธวัฒนกิจ และก็ปาจารีอนันต์นฤการที่สามารถคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แต่นอกเหนือผู้เล่นเหล่านั้นแล้ว ไทยก็ยังมีผู้เล่นดาวรุ่งพรสวรรค์อย่างโปรจีนอาทยาธีติกุล ที่เกือบจะคว้าแชมป์ Honda แอล พี จี เอ Thailand ได้ในฤดูกาลนี้ด้วย แต่ถึงแม้เธอจะยังไม่มีแชมป์ในรายการของ แอล พี จี เอ Tour เลย แต่สาวน้อยวัย สิบแปด ปีอย่างอาทยาก็มีผลงานที่น่าประทับใจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เมื่อเธอสามารถติดอยู่ในอันดับท็อป ไฟว์ ใน สี่ รายการแรกที่ลงเล่นใน แอล พี จี เอ ฤดูกาลนี้ และยังสามารถคว้าได้ หนึ่ง แชมป์และติดเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของเงินรางวัลสะสมใน Lady European Tour อีกด้วย ซึ่งนอกเหนือจากอาทยาแล้ว ไทยก็ยังมีวิชานีมีชัยที่ทำผลงานได้ดีในปีนี้จากการจบเป็นอันดับที่ ห้า ร่วมในรายการ Pure Silk Championship และจบเป็นอันดับที่ แปด ร่วมในรายการ ไอ เอส พี เอส Honda World Invitational และนอกจากนี้ไทยก็ยังมีผู้เล่นอย่างพรอนงค์เพชรล้ำที่เคยจบในตำแหน่งรองแชมป์ในรายการ British Open เมื่อปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกับจัสมินสุวรรณปุระที่จบเป็นอันดับที่ สอง รายการนี้ในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบ ซึ่งเมื่อพูดถึงเรื่องของการเติบโตและความสำเร็จของนักกอล์ฟไทยในช่วงหลังแล้ว โปรแพตตี้ก็ได้กล่าวไว้ด้วยว่า เธอจินตนาการอยากให้ไทยเป็นได้อย่างนักกอล์ฟสาวชาวเกาหลีใต้ ที่มีผู้เล่นเป็นผู้นำบนตารางคะแนนได้อยู่เสมอ ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งที่มีผู้เล่นชาวไทยสามารถขึ้นเป็นผู้นำบนตารางคะแนนร่วมกันได้ เธอก็จะมีความรู้สึกที่ภาคภูมิใจว่าประเทศอย่างไทยก็สามารถครองการแข่งขันในรายการของ แอล พี จี เอ ได้ ซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้ว สิ่งที่เราเพิ่งได้เห็นกันผ่านตาไปเมื่อสัปดาห์ก่อนในรายการ The Trust Scottish Open ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างล่าสุดของการที่ประเทศไทยได้มี connection อย่างต่อเนื่องกับทาง แอล พี จี เอ โดยในรายการนี้ถือว่าเป็นรายการที่บริษัทของไทยอย่าง Trust Golf ได้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในการจัดการแข่งขัน ที่แน่นอนว่าได้มอบโอกาสให้กับผู้เล่นท้องถิ่นจากไทยหลาย ๆ คนได้เข้ามาร่วมการแข่งขันในรายการนี้ด้วย จนมีนักกอล์ฟชาวไทยเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้ถึง สิบเอ็ด คน โดยมิสเตอร์ไมค์วานอดีต commissioner ของ แอล พี จี เอ ได้ยกตัวอย่างประเทศไทยถึงพัฒนาการของวงการกอล์ฟหญิงในประเทศด้วยว่า การแข่งขันกอล์ฟในโอลิมปิกมันก็สามารถช่วยเสริมสร้างความเติบโตของกอล์ฟในชาติได้ จากการที่ไทยมีเอรียาและแพตตี้เป็นตัวแทนทีมชาติ ซึ่งเมื่อมองไปที่ชาติอื่นๆในโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวที่เพิ่งจบลงไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาเป็นเพียงสองชาติที่สามารถส่งนักกอล์ฟไปแข่งขันได้ถึงสี่คนตามกฎที่ระบุเอาไว้ว่า ทุกชาติจะมีสิทธิ์ส่งนักกอล์ฟไปแข่งได้ชาติละสองคน แต่ถ้าชาติใดมีนักกอล์ฟติดในท็อป สิบห้า มากกว่าสองคน พวกเขาก็จะสามารถส่งผู้เล่นไปโอลิมปิกได้มากสุดถึงสี่คน ซึ่งตรงนี้โปรแพตตี้ธวัชธนกิจก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไปถึงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งหน้าที่ประเทศฝรั่งเศสเอาไว้ด้วยว่า เธอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อถึงเวลาของโอลิมปิกที่ปารีส ประเทศไทยจะมีผู้เล่นที่ได้สิทธิ์ไปแข่งขันในครั้งหน้าถึงสี่คน ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทความแปลที่ผมได้สรุปแบบกระชับมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นประเด็นที่สอดคล้องกับผลงานล่าสุดของนักกอล์ฟสาวไทยอยู่เหมือนกัน ที่สามารถทำผลงานติดอันดับท็อป สิบ ในรายการเมเจอร์ล่าสุดอย่าง British Open กันได้ถึง สาม คน ในขณะที่ไม่มีผู้เล่นชาวเกาหลีใต้ที่สามารถติดหน้าแรกของตารางอันดับในครั้งนี้ได้เลยสักคนเดียว โดยนอกจากทาง Golf Digest แล้วจากที่ผมได้มีโอกาสติดตามข่าวจากทางต่างประเทศในช่วงหลังก็ยังมีสื่อของเกาหลีใต้ด้วย ที่มีการเขียนบทความพูดถึงนักกอล์ฟไทย อย่างเช่นสื่ออย่าง Herald Corp ได้มีการวิเคราะห์ว่าโปรจีนอาฒยาธิติกุล ถือเป็นหนึ่งในห้านักกอล์ฟดาวรุ่งหญิงที่มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเขย่าบัลลังก์กอล์ฟหญิงโลกในอนาคต ซึ่งจากบทความหลักที่ผมได้แปลให้ฟังกันในวันนี้ ถ้าใครมีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ และต้องการจะอ่านบทความฉบับเต็ม ก็สามารถเข้าไปหาอ่านกันได้ในเว็บไซต์ กอล์ฟไดเจสต์ ดอท คอม กันได้เลยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ แอดมินเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ